เนี่ยเบรกไม่อยู่อะ ทางลงเขาราชัน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ ใช้เกียร์ต่ำกันด้วยนะครับ โอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วน่าจะต้องหนึ่งนะครับเนี่ย สองยังได้อยู่เบรกช่วยเอา เบรกเบาๆ ดูดิ ชันจ้าจ๋า โอ้โห อีกแค่ โอ้โห ผมไม่มีโอกาสได้ใส่เกียร์หนึ่งอะนะ ต้องเกียร์หนึ่งนะครับ ผมเกียร์สองอยู่ อ่ะเดี๋ยวลงตรงนั้นอย่าค่อยใส่หนึ่งละ <laughs> โอเค ชันจริงจัง เบรกก่อนเบรกก่อน จุดสกัดข้างหน้า โอ้โหดูดิชันอยู่ความชันดิเพื่อน เดี๋ยวผมเกียร์หนึ่งเดี๋ยว ชันยาวๆ อย่าลั่นเลย <laughs> ดูฟังเสียงดิชันไม่ชันอ่ะดูดิ โอ้โห ตอนขึ้นขาขึ้นทางเนี้ยก็ได้เรื่องอ่ะผมว่านะ ดูดิ <laughs> โอเค อ้าวเรื่อง โอ้โห อืมเบรกจะไม่อยู่อ่ะเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเบรกไม่อยู่อะ โอ้ท้อฟันขาวเลย